I just can't let you go. Lord knows that I've tried to.
But when there's no
You said I was the only
hiding, no chance concealing what deep down I felt for you.
No one likes being You made this mess and left me with the pieces.
I regret for losing the one who
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเปิด 5 อันดับซุปตาร์ไทยมีคนติดตาม IG สูงที่สุดประจำเดือนมีนาคมค่ะ
Memories and frame a past we simply let be.
ต้องบอกเลยนะคะว่าแอปพลิเคชันยอดฮิต Instagram ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกได้ติดตามและรู้จักเธอมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเฉพาะกับเหล่าศิลปิน คนบันเทิงที่มักใช้ IG เป็นสื่อไว้สื่อสารกับแฟนๆทั่วโลกค่ะ และก็ยังเอาไว้แชร์ภาพลงเรื่องราวต่างๆ เป็น memory ความทรงจำที่ดีค่ะ และวันนี้ค่ะเราจึงได้รวบรวมรายชื่อเหล่าคนดังในวงการบันเทิงไทย ที่มียอดผู้ติดตามมากที่สุด 5 อันดับประจำเดือนมีนาคม 2565 และก็เป็นยอดที่มีการอัปเดตล่าสุดค่ะ เอาเป็นว่าจะมีใครกันบ้างไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ อันดับที่ 1 ค่ะ ไบรท์ วชิรวิชญ์ ชีวอารี ประจำเดือนมีนาคม 2565 Instagram ของหนุ่มไบรท์มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 1,222,522 follower ค่ะ
What I have around me means nothing to me if I can't share
อันดับที่ 2 ค่ะ วิน เมธวิน โอภาส เอี่ยมขจร ปังไม่แพ้กันค่ะ มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นถึง 1,159,905 follower ค่ะ
But I don't close the door, waiting the chance for
อันดับที่ 3 ค่ะ ซุปเปอร์สตาร์สาวคนเก่ง ลิซ่า Blackpink หรือลลิษา มโนบาลนั่นเองค่ะ เดือนมีนาคมนี้ค่ะ เธอมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นกว่า 933,746 follower ค่ะ
My heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with
อันดับที่ 4 เป็นของนางเอกสาวคนสวย ใบเฟิร์นพิมชนกค่ะ มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นกว่า 339,580 follower ค่ะ อันดับที่ 5 สมกับเป็นซุปตาตัวแม่ของวงการบันเทิงไทยจริงๆค่ะ สำหรับอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ เดือนนี้ค่ะ กวาดผู้ติดตามเพิ่มได้อีก 269,288 follower ค่ะ
I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to.